Cryptocurrency ปลอมเป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่แชร์ลูกโซ่มักนำมาหลอกลวงนักลงทุน เงินดิจิทัลสกุลใหม่ปรากฏขึ้นมาในทุกๆวัน แต่ละเหรียญนั้นก็มีความแตกต่างและจุดประสงค์ของตัวเองในการสร้างมันขึ้นมา เหรียญเหล่านี้มักมีอะไรที่เหมือนเหมือนกัน อย่างเช่น ใช้บล็อกเชนเหมือนกัน ใช้ Proof of Work สำหรับการขุดเหมือนกัน หรือถูกใช้งานเหมือนเป็นสกุลเงินได้เหมือนกัน แต่ภัยร้ายที่มักแอบแฝงมาได้ก็คือ Cryptocurrency ปลอมที่อาจสร้างโดยองค์กรแชร์ลูกโซ่ ที่จะล่อลวงให้คนเข้ามาร่วมกลุ่มและลงทุนในสิ่งนี้ อีกทั้งยังจะมีการแบ่งลำดับขั้นให้สำหรับผู้ที่ชักชวนคนมาลงทุนเพิ่ม พร้อมสิทธิประโยชน์อีกมากมาย ถ้าเห็นมาแนวนี้ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่ามันคือแชร์ลูกโซ่แน่นอน ถึงแม้เหรียญจอมปลอมบางเจ้าจะทำการบ้านมาดี อ้างว่าตนเองนั้นตั้งอยู่บนบล็อกเชนอันสุดแสนจะน่าเชื่อถือก็ตาม พร้อมทั้งมี Block Explorer ของตัวเองด้วย ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะพูดจริงตามที่ว่ามา มันอาจจะเป็นเว็บที่ทำหลอกๆ ให้ดูเหมือนว่ามีบล็อกและ Transaction เกิดขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้ วิธีการป้องกันตัวเองจากภัยแชร์ลูกโซ่ก็คือ ศึกษาหลักการทำงานของเหรียญนั้นในเชิงลึก สิ่งที่ควรเน้นก็คือศึกษาว่าเหรียญนี้มีความโดดเด่นต่างจากเหรียญอื่นยังไง ถ้าเหรียญนี้ไม่ได้นำเสนออะไรที่ใหม่ให้โยนทิ้งได้เลย เพราะในเมื่อในตลาดมันมีอยู่แล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่ของซ้ำๆเดิมๆจะมาทำไรายได้หรือมีอนาคต อย่าหลงเชื่อคำกล่าวอ้างว่ามีคนดังที่น่าเชื่อถือเป็นผู้พัฒนาและเป็นเจ้าของ หรือใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเหมือนเหรียญอื่นๆ ให้ศึกษาและพิสูจน์ด้วยตัวเองว่า คนดังเหล่านั้นน่าเชื่อถือจริงแน่ๆ และบล็อกเชนนี้มันย้อมแมวหรือเปล่า ถ้าเข้าเว็บ CoinMarketCap แล้วไม่เจอชื่อเหรียญนี้ ก็ควรจะคิดทบทวนซ้ำๆก่อนลงทุนแล้วล่ะครับ ว่าจะเสี่ยงกับเหรียญนี้หรือไม่ เพราะเว็บนี้คือเว็บที่รวบรวมข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วน ทั้ง Market Cap และ Daily Trade Volume ของแต่ละเหรียญ ถ้าเขาเข้ามาอยู่ในเว็บนี้แล้ว แปลว่าต้องมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง หรือไปดูที่เว็บ badbitcoin.org ซึ่งเป็นที่ที่รวมเว็บหรือเหรียญที่หลอกลวงชาวบ้านไว้ โดยเป็นฝีมือของผู้ใช้งานทั่วไปในวงการคริปโตเคอเรนซีที่ช่วยกันเป็นหูเป็นตา ถ้ามีชื่ออยู่ในเว็บนี้ก็ให้ระวังตัวไว้ให้มากยิ่งขึ้น